สวัสดีค่ะ พบกับปอเปี๊ยะการเวลาเสาเรือนในรายการเพื่อนกันวันติดโควิดค่ะ สำหรับใครหลายคนตอนนี้นะคะที่ดูอยู่นะ เดี๋ยวปอเปี๊ยะจะอ่าน อ่านคอมเมนต์กันสดๆเลยนะคะ อ้าว น้องบอล น้องบอลมาแล้วค่ะ น้องบอลชุติพลนะคะ บอกว่าแจก mini heart ให้น้องบอลหน่อยค่ะ แจกให้น้องบอลค่ะ ปิ้ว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  สุดยอดมากเลย น้องบอลนี่คือมาติดตามตลอดนะคะ แล้วก็มีผู้ที่ติดตามของเราอีกหลายคนนะ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์เข้ามาได้ อยากที่จะถามอะไรนะคะ เอาล่ะหลายคนอาจจะกังวลนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยวันหนึ่งนะคะ เราจะมีการติดตามหรือว่าเข้าไปอยู่ในส่วนของ community isolation หรือมีการจัดขึ้นมาว่าจะทำยังไงดี เพราะโควิดมันต้องอยู่กับเราทุกคนแม้ว่าเรามีวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้กันติดนะคะ มันแค่กันตาย มันแค่กันความร้ายแรงของโรคเนี่ยให้มันทุเลาลงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามีเราต้องทำยังไงล่ะ วันนี้ค่ะปอเปี๊ยะมีกิจกรรมดีๆให้ไปดาวน์โหลดกันนะ มีข้อมูลความรู้ดีๆค่ะ เพราะเขาบอกว่านี่คือ Book of the Month ประจำเดือนเลยค่ะ ซึ่งประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ นี่ที่ถึงนี้ก็คือคู่มือ สิบสอง ขั้นตอนการจัด Community Isolation ค่ะ เป็นคู่มือสำหรับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุมชนท้องถิ่นที่อยากจะรู้นะคะว่าการจัดตั้ง ซี ไอ หรือว่า Community Isolation ต้องทำยังไง ปอเปี๊ยะบอกเลยไม่ยาก ไม่ยาก สิบสอง ขั้นตอนเท่านั้น คุณจัดตั้ง ซี ไอ ได้เลย แล้วไปโหลดฟรีๆ นี่ เดี๋ยวเปี๊ยะจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้ทุกคนนะคะ ขึ้นไปดาวน์โหลดนะคะ เอาโทรศัพท์เนี่ยนะ เปิดในส่วนของ คิว อาร์ Code ในส่วนของกล้องเนี่ย แล้วก็จ่อได้ นี่จ่อจ่อเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเด้งให้เรากดไปหน้าต่อไป แล้วดาวน์โหลดได้ฟรี ปอเปี๊ยะไม่คิดเงินนะคะ แล้วก็พี่ๆเขาฝากมาบอกว่าตั้งใจที่จะทำให้จริงๆ เพราะว่าทางสสสนั้นนะคะ พยายามที่จะหาข้อมูลความรู้มาช่วยให้ทุกคนเนี่ยอยู่คู่กับโควิดให้ได้ค่ะอ่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะจะมาพูดคุยกับอีกท่านหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึงเกี่ยวกับคาเฟ่ร้านกาแฟไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเรานึกถึงสวนสนุกล่ะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่าสวนสนุกเนี่ยมันอยู่คู่กับเด็กน้อย อยู่คู่กับคุณพ่อคุณแม่ ที่จะพาลูกไปมีกิจกรรมน่ารักน่ารักสนุกสุดเหวี่ยงในวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอโควิดเข้ามาค่ะ สวนสนุกเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะ คือที่แรกๆเลยอะที่แรกๆเลยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ คือเรียกว่าถูกฟาดให้ยุติให้ปิดไปก่อน แล้วบางทีก็เปิดทีหลังก็มี นี่ค่ะตอนนี้ปอเปี๊ยะจะมาพูดคุยกับ เรียกว่าเป็นผู้จัดการใหญ่สายการตลาดและการขายที่สวนสยามอ่าพูดถึงสวนสยามหลายคนบอกร้องอ๋อเลยนะคะสวนสยามนะคะที่หลายคนรู้จักตอนนี้เนี่ยเขาเรียกแล้วเขาเปลี่ยนชื่อว่าเป็นสยาม Amazing Park เป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นมีการ rebrand มีการเปลี่ยนใหม่อะไรยังไงนะคะแล้วน่าสนใจแค่ไหนเราไปพูดคุยกับท่านนี้เลยล่ะค่ะปอเปี๊ยะขอต้อนรับนะคะพี่หญิงนพกาญจน์ เหลืองอมรเลิศผู้จัดการใหญ่สายการตลาดและการขายบริษัทสยามพาร์คบางกอกจำกัดค่ะสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปอเปียะ
ได้เจอกันแล้วค่ะหนูก็แอบไปสวนสยามบ่อยๆนะคะหนูมีหลานน้อยด้วย
ยินดีค่ะ อ๋อ
<laughs> พี่หญิงคะเรามีธรรมเนียมค่ะเวลาเจอปอเปี๊ยะในรายการเพื่อนกันวันติดโควิดนะคะเราจะมีทำท่าอย่างนี้เป็นโลโก้รายการทำพร้อมกันนะพี่หญิงนะ
นี่ละค่ะ
หนึ่งสองสามเพื่อนกันวันติดโควิดนิ้วดิ้นได้นี่ไงอ่ะเอาละเอาละเรามาเข้าเลยดีกว่านะคะในฐานะที่ปอเปี๊ยะหรือว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะก็มีลูกหลานๆเลยชอบเล่นสวนสนุกแม้กระทั่งบางคนเนี่ยนะคะเวลาไปเดทกันเขายังไปเดทสวนสนุกเลยนะพี่หญิงเนาะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อแน่นอน ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นปอเปี๊ยะมาอัปเดตหน่อยเพราะว่าเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยนี่ปีสองแล้วเนาะปีที่สองแล้วนะแล้วก็นี่คือเรารอบที่สี่เราก็โหรู้เลยว่าทางสวนสยามว่าต้องกระทบอะไรมากแน่ๆเล่าสถานการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเอาเอาเป็นอัปเดตตอนนี้ก่อนตอนนี้เนี่ยที่สวนสยามเป็นไงบ้างคะสามารถเปิดได้แล้วแล้วมีมาตรการยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ปิดมาครึ่งปีแล้วค่ะ
โอ้โหนั่นไง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการปิดครั้งที่สามนับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดขึ้นมานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มเห็นผลกระทบเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่โควิดจะเข้าเมืองไทยแล้ว
อืม
ก็คือตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปี
อืม
สองพันสิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ที่เริ่มเกิดขึ้นที่อู่ฮั่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างช่วงสิ้นปีแล้วก็ช่วงปีใหม่
อืม
แล้วก็จะเป็นช่วงตรุษจีนของคนจีน ซึ่งปกติช่วงตรุษจีนเนี่ยเราก็จะมีนักท่องเที่ยวคนจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่อะนะคะ แล้วก็จากฮ่องกงจากไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ก็เห็นผลกระทบตั้งแต่ช่วงนั้นแล้ว แต่ก็คงในเวลานั้นคงไม่มีใครคาดคิดอะนะคะ ว่ามันจะยืดเยื้อแล้วก็จะรุนแรงแล้วก็ลุกลามไปทั่วโลกถึงขนาดนี้ ก็
อืม
เรามีถูกคำสั่งปิดกิจการครั้งแรกเนี่ยประมาณกลางปี สองพันยี่สิบ นะคะ
อืม
แล้วก็อันนั้นปิดสั้นๆ แล้วก็เป็นครั้งที่สองช่วงต้นปีก็คือวันที่สองมกราหนึ่งมกราสิเนาะหนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็คือปีนี้นะคะ เราก็ปิดไปประมาณเดือนนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกสั่งปิดอีกครั้งหนึ่งหลังวันสงกรานต์ นั่นคือช่วงประมาณสักวันที่ยี่สิบนิดๆ เดือนเมษา แล้วก็ยาวมาจนถึงตอนนี้นะคะ
อืม
เรียกว่าเกิน ครึ่งปีและหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วค่ะ
โอ้โฮ
ตอนนี้ก็กำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าเราจะมีโอกาสเปิดกิจการพร้อมกับที่เขาเปิดประเทศกันหรือเปล่า
<chuckles>
แล้วก็
ก็ใช่สิ
เมื่อกรุงเทพมหานครถูกปรับพื้นที่เป็นสีฟ้าแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็กำลังรออยู่ค่ะ
ใช่ ๆ ๆ เพราะเมื่อคืนนี้แบบก็เฮฮากันมากนะคะ เพราะว่ากรุงเทพเนาะ มีกรุงเทพ มีภูเก็ต มีกระบี่ มีพังงา ที่เป็นพื้นที่สีฟ้า แล้วสามารถที่จะเปิดให้สามารถนั่งดื่มแอลกอฮอล์ได้ เพราะฉะนั้นก็แอบหวังไงว่า ถ้าในส่วนนั้น อะ ไม่เป็นไร แต่ส่วนของสวนสนุกล่ะ เพราะว่าก็ถือว่าก็ไม่ได้แบบ
ค่ะ
<tsk> คือสวนสนุกเนี่ยหลายคนก็จะมองว่า อุ๊ย เกี่ยวเหรอ เพราะว่าเขาก็อยู่ห่างกันนะ บางทีเนี่ย โอ้ เขาก็ไปเล่นในส่วนของเขา เขาก็มีมุมในส่วนของเขา แล้วมันกว้างมาก มันจะไปแออัดตรงไหน คือหลายคนก็มองให้กำลังใจอยู่นะคะ เขาบอกว่า โอ้โฮ อยากให้สวนสยามเนี่ยกลับมาเปิดได้สักที มะรืนนี้เนาะ รอสัญญาณดี
ค่ะ
ๆ ใช่ไหมคะ
เราก็เฝ้ารอเนี่ย <laughs> ว่าว่าก็คือหนึ่งก็คือเรามองว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่กลางแจ้งอะนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็สวนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำหรือสวนสนุกเนี่ยนะคะ คงไม่ใช่แค่เราที่เดียวเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็เรียกว่าสามารถที่จะมี
อืม
social distancing กันได้ตลอดทั่วทั้งบริเวณนะคะ แต่ว่าเราก็เข้าใจในฝั่งของภาครัฐแล้วก็เขาเรียกอะไรเป็น
อืม
concern หลักๆนะที่ว่าเออมันเป็นที่ที่เด็กๆมารวมกันนะคะ
อืม ๆ ๆ
หรือว่าอาจจะมีกิจกรรมซึ่งอาจจะมีความสนุกสนานเกิดขึ้นซึ่งบางทีอาจจะ control พฤติกรรมอะไรต่างๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าก็อยากจะให้ความมั่นใจว่าถ้าเกิดในฐานะของผู้ประกอบการเองนะคะ ก็มีมาตรการต่างๆ ซึ่งเราก็เตรียมเอาไว้ แล้วก็จริงๆถูกใช้มาตั้งแต่วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการพัฒนากันมาตลอดนะคะ
อื
รวมถึงไม่ใช่แค่มาตรการที่ทางภาครัฐกำหนด
ม
เราเองในฐานะของคนทำงาน คนที่ดูแลลูกค้าโดยตรงเนี่ย เราก็ดูด้วยว่าพฤติกรรมลูกค้าเป็นอย่างไร พฤติกรรมของผู้ให้บริการคือพนักงานของเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีการประยุกต์ใช้นะคะ
อื
รวมถึงเอาเทคโนโลยีต่างๆ
ม
เครื่องมือต่างๆ เข้ามาเพื่อที่จะทำให้ให้การบริการเนี่ยเรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเราสามารถส่งมอบความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าได้จริงๆนะคะ
อืม อะไรหลัก ๆ ที่สมมุติว่าถ้านับไปเนี่ยนะคะ เคานต์ดาวน์ สอง วัน แล้วประกาศบอกสามารถเปิดสถานที่กิจกรรมที่เด็ก ๆ เล่นได้ปุ๊บ สวนสยามประกาศมาตรการหน่อย มีอะไรบ้างคะที่เรารู้เลยว่า ถ้าเราให้เด็ก ๆ ไปนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวพ่อแม่ไปเอง ปลอดภัยมั่นใจได้อะค่ะ
อย่างนี้นะพี่ขออนุญาตบอกว่าในฐานะของทางฝั่งเราซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่ได้ดูแลเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือแน่นอน
อืม
ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะซึ่งเราปฏิบัติอย่างอย่างอย่างเขาเรียกอะไร
อา
strict อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
D ก็ distancing ถูกไหมคะก็บนเครื่องเล่นทุกอย่างเนี่ยก็จะห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรอย่างรถไฟเหาะตีลังกาเนี่ยโบกี้หนึ่งมันมีประมาณยี่สิบที่นั่งซึ่งปกติจะนั่งเป็นคู่คู่คู่นะคะตอนนี้ก็อาจจะต้องนั่งสับหว่างกันแถวแรกนั่ง
อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ขวาแถวที่สองนั่งซ้ายแถวที่สามก็นั่งขวาอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าเครื่องเล่นซึ่งบางตัวเนี่ยหันหน้าเข้าหากันก็อาจจะเหลือแค่ฝั่งเดียว
ค่ะ อืม อื
นะคะเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงถ้าเกิดว่า
ม
distancing ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจุดบริการทั้งหมดเนี่ย
นี่ ๆนั่งแบบนี้ นี่ไงนั่งแบบที่มีภาพเลยนะคะ
ใช่ ใช่
อย่างเครื่องเล่นก็คือจุดนี้
ใช่ มันก็อาจจะเหงาเหงาหน่อยนะแต่ว่าแต่ว่ารับประกันว่ายังมันเหมือนเดิมนะคะ
เออ ใช่ๆหนูว่าถึงนั่งห่างก็มันอยู่นะคะ
แล้วก็
<chuckles> ดูจากแบบ โอ้โฮ สีหน้าแล้ว
ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พนักงานเองก็จะดูแลเรื่องความสะอาดของเครื่องเล่นทั้งหมดอย่างรถไฟเหาะอย่างที่เห็นในภาพเนี้ย
เออ อืม ค่ะ
นะคะก่อนเปิดบริการทุกวันเราทำความสะอาดแบบ deep clean เลย
นี่ไง อา
แล้วก็ทุกรอบหลังจากที่ลูกค้าใช้บริการเสร็จแล้วก่อนที่จะโหลดลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามาเนี่ยต้องทำความสะอาดทุกจุดสัมผัสอย่างรถไฟเหาะตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพนักพิงหลังอย่างนี้นะคะจุดที่เป็น
ค่ะ
buckle ล็อกตัวนี้นะคะจุดที่เอามือจับรวมถึงข้างหน้านะคะซึ่งอาจจะมีมีเหงื่อมีอะไรที่ไปเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพนักงานก็จะต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะเช็ดก่อนก่อนที่จะโหลดให้ลูกค้ากลุ่มใหม่ได้เข้ามาก็เรียกว่าอาจจะต้องคิวอาจจะยาวนิดนึงเวลารออาจจะนานนิดนึงแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะก็ขอให้มั่นใจว่าเราปฏิบัติแบบนี้กับทุกๆเครื่องเล่นเลยนะคะส่วนในสวนน้ำเองมาตรการที่ทำเนี่ยหลายท่านอาจจะกังวลว่าเฮ้ยพอลงน้ำมันจะต้องถอดหน้ากากซึ่งอันนั้นไม่เถียงนะ
นั่นไง อืม ค่ะ อืม อืม สุดยอดๆค่ะ เออ ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าความปลอดภัยเนี่ยมันต้องอยู่ทั้งฝั่งของผู้ประกอบการพนักงานแล้วก็ผู้ใช้บริการเองด้วย
อ๋อ
นะคะก็ เราก็ก็ต้องมีการดูแลตัวเองด้วยอย่างของเราเนี่ยเราจัดที่นั่งพักในสวนน้ำเนี่ยด้วยความที่พื้นที่เรากว้าง
ค่ะ
อย่างเตียงผ้าใบที่เราจัดไว้เนี่ยค่ะจากเดิมเนี่ยกลุ่มหนึ่งมีสิบตัวนะคะก็อาจจะเหลือแค่ห้าตัวสี่ตัวแล้วแต่สถานที่
อืม อ๋อ
ความห่างระหว่างกลุ่มก็ต้องมีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราว่าเมื่อขึ้นจากน้ำเนี่ยก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยคือ
ค่ะ อืม
ขอแค่ตอนที่อยู่ในน้ำเท่านั้นที่จะไม่ไม่ไม่สามารถใส่หน้ากากได้นะคะแล้วก็เราควบคุมปริมาณคลอรีนให้อยู่ในปริมาณที่ทางสาธารณสุขกำหนดนะคะว่าให้
อืม อ้าว
มั่นใจว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะแต่ว่าในในระหว่างที่อยู่ในน้ำเองก็อาจจะต้องต้องดูระยะห่างระหว่างกลุ่มกันด้วยไม่ใช่ว่าเออแบบเข้าไปใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดว่าระหว่างที่เข้าคิวอย่างจะเล่นสไลเดอร์หรือจะจะใช้บริการที่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมี distancing กันระหว่างกลุ่มด้วย
ค่ะ อืม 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 อ
นะคะ
ื
ส่วนจุดบริการอื่นๆเนี่ยเราก็ประยุกต์ใช้อย่างจุดบริการอาหารเราก็เอาเรื่องของมาตรการของการบริการภัตตาคารเอาเข้ามาใช้
ม ค่ะ อืม
นะคะก็ในครัวต้องเป็นยังไงการดูแลพวกเขาเรียกอะไรอย่างช้อนส้อมจานชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซีลไว้เลยไหมคะ
นะรวมถึง
แบบประมาณว่าซีลไว้เป็นชุด
ใช่
ๆ เนาะ ไม่ได้ไปหยิบกันเหมือนแบบ
คือก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่จุดบริการด้วยถ้าเป็นภัตตาคารก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุดขายอาหารที่อยู่บริเวณรอบนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เปลี่ยนเมนู
เดิมแล้ว อ๋อ อืม
เราก็จะไม่มีเมนูซึ่งทำทิ้งเอาไว้นานๆ ก็จะเป็นเมนูที่ปรุงสุกใหม่ร้อนๆนะคะแล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้า
อืม โอ้ ว้าว อ้อ
ไม่ต้องมานั่งรอคิวกันการใช้บัตรคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ๆ ๆ ค่ะ
เพื่อที่จะลดความแออัดนะคะ
อืม อื
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการซื้อบัตร
ม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีคิวเกิดขึ้นตอนที่ก่อนที่จะเข้าสวนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา ใช่ต่อคิวกัน
ก็เราก็
อะไรกัน
ใช่ใช่เราก็จะโปรโมทให้เป็นการซื้อออนไลน์มาจากภายนอก
อ้อ อืม
ซึ่งบัตรของเราเนี่ยซื้อผ่านเว็บไซต์เราได้จากที่บ้านนะคะ สะดวกด้วย เราก็ไม่ต้องมาต่อคิวได้ราคาพิเศษด้วย หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยเดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้
อืม
หรือที่เซเว่นเลยแล้วก็เข้ามาใช้ที่สวน
โอ้
นะคะมาถึงก็
คือตอนนี้เล็ง ล
สามารถผ่านประตูเข้าใช้บริการได้เลย
เล็งในเรื่องของการซื้อที่เซเว่น หรือซื้อไว้ ซื้อ เคยซื้อได้แล้วคะ พี่หญิงคะ
ซื้อได้แล้วค่ะ
โอ้ ตายแล้วแสดงคือ
เราเราใช้ระบบนี้มาเป็นเกินเกินประมาณสองปีกว่าได้แล้วอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ชัดแล้วล่ะ ก็ว่าคือมันเป็น สิบ ปีแล้วแหละที่เปี๊ยะเคยเลี้ยงหลานแล้วพาหลานไป แต่ตอนนี้มันเป็นสาวแล้วไง เลย ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ ล ไปซื้ออีกเลย
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้คือซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้แล้ว โอ้ ยิ่งสะดวกไม่ต้องไปต่อคิวนะคะ
ได้ได้ ใช่ซื้อที่เว็บไซต์เราเองก็ได้ค่ะสยามเมซิ่งพาร์ค ดอทคอม ก็จะได้บาร์โค้ดได้อะไรมาเลยผ่านมาถึงปั๊บก็สแกนผ่านประตูได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องคือเราลดการสัมผัสลดการต่อคิว
ดีจัง อุ๊ย ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่หญิง พี่หญิง ทีนี้เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ว่าโควิดเนี่ยนะคะ น่าจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน จนเรานี่ต้องใช้แบบวิถีแบบ New Normal อะ ชีวิตวิถีใหม่กันไปอย่างเงี้ย จนเรียกว่า เอ่อ มันกลายเป็นวิถีของเราไปแล้วเป็น New Normal เนี่ยนะคะ ปะปี๊ก็อยากจะทราบว่าส่วนของสวนสยาม หรือว่าตอนนี้ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นสยาม Amazing Park เนี่ยนะคะ เรามองเรื่องของมาตรการที่อยู่กับโควิดแบบป้องกันอะนะ ป้องกันเนี่ย มาตรการระยะยาวไปอีกเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่หญิง
จริงๆไอ้สิ่งที่เราปฏิบัติมานะคะ เราเรียกกันว่า new normal เนี่ยที่มองว่าเมื่อปีที่แล้วโอเคมันอาจจะเราไม่คุ้นชินกับมันก็คือ
อืม ค่ะ
new normal จริงๆ แต่มาถึงวันนี้ซึ่งเราได้มีโอกาสปฏิบัติมันมาปีกว่าๆแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าทุกวันนี้เป็นความเคยชินละก็เหมือนพวกเราอะเนาะแต่ก่อนเราก็ไม่ชินกับการใช้ถุงผ้าใช่ไหมคะไม่มีถุงพลาสติกแจกเราก็จะเป็นจะตายทุกวันนี้ไปไหนเราก็มีถุงผ้าเช่นเดียวกันทุกวันนี้เราก็มีแอลกอฮอล์เป็นอวัยวะอีกอันนึงของเรา
ค่ะ ใช่ นี่แล้วก็หน้ากาก
ค่ะใช่ขาดหน้ากากก็รู้สึกเหมือนอะไรขาดหายไปคิดถึงมากกว่าสามีอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่มีหน้ากากก็ไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
หน้ากากด้วย คือ ใช่ <laughs> คือเปีย พี่หญิงเปี๊ยะจำได้เปี๊ยะจำได้ว่าตอน
ใช่ไหมคะ
ตอนเราใส่หน้ากากแรก ๆ เราอึดอัดมากเลยนะ แต่ว่าพอตอนเนี้ย
อืม
พอเราไม่ได้ใส่หน้ากากแล้วออกไปข้างนอกอะ ขอโทษนะพี่ เหมือนลืมใส่ชั้นในอะ <laughs> มันโหวง ๆ อะ มันรู้สึกเบา
ใช่ไหมความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้
ๆรู้สึกแบบ ฉันฉันลืมอะไรอะ
นะ
ฉันลืมอะไร อ๋อ ฉันลืมหน้ากาก
ใช่ไหม
นี่ไง นี่คือสิ่งที่เราชินมันแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมคะพี่หญิง และระยะยาวในเรื่องของมาตรการของสวนสยามเราเป็นยังไงคะ?
อืม พี่ก็มองว่าหนึ่งในในแง่ของเทคโนโลยีต่างๆซึ่งเราเอาเข้ามาใช้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์หลายอย่างไม่ใช่แค่เรื่องโควิดอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นการที่ทำให้ได้รับความสะดวกสบายได้ข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้องนะคะได้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยพี่มองว่าโควิดเนี่ย
อา อืม
มันก็เป็นตัวที่จุดประกายหลายๆสิ่งกับผู้ประกอบการแล้วก็ตัวผู้ใช้บริการเองด้วยนะคะให้เราได้
ค่ะ ก็จริงค่ะ
ได้ได้มองอีกมุมหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ที่แน่นอนอีกอีกหน่อยพอโควิดมันมันอยู่กับเราไปเหมือนเป็นโรคสามัญเนี่ยเราอาจจะวันหนึ่งอาจจะไม่ต้องใส่หน้ากากและเราอาจจะนั่งใกล้กันได้บนรถไฟเหาะแต่พี่มองว่าเรื่องของการดูแลความสะอาดสุขอนามัยโภชนาการอาหารนะคะการดูแลห้องน้ำจุดสัมผัสร่วมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆต่อให้ไม่มีโควิดมันก็มีเชื้อโรคอื่นแล้วมันก็เป็นสิ่งดีที่ควรจะปฏิบัติถูกไหมคะเพียงแต่ว่า
เออ อืม ค่ะ อืมค่ะ
เราจะประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับยังไงให้มันให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็ให้ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการบริการในระยะยาว
อ
นะคะที่สำคัญที่มองว่า
ื ม
พนักงานบริการเนี่ยโดยเฉพาะ คนอย่างพวกเรา
ค่ะ
ซึ่งอยู่ใน Service Industry นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราบางทีเราด้อยค่า อาชีพแบบเนี้ยว่าเฮ้ยมันคือการที่ยอมลูกค้าทำยังไงก็ได้ให้เขาพึงพอใจแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันคือการที่คุณส่งมอบความสุขให้เขา
อืม อืม ค่ะ อา
ฉะนั้นแล้วคุณทำให้วันพิเศษของเขาเนี่ยมันมีค่าถึงวันนี้ทุกคนโหยหามันไม่ใช่แค่เราซึ่งเปิดสวนไม่ได้พี่ก็เชื่อมั่นว่าลูกค้าเองก็คิดถึงความสนุกที่
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยได้รับจากสถานที่แบบนี้เหมือนกันนะคะเราเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานที่เราทำอยู่เนี่ย
อา ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ ขายบัตรเปิดเครื่องเล่นให้มี lifeguard ดูแลสวนน้ำแล้วก็จบไปถึงวันนี้เราเห็นคุณค่าของมันแล้วล่ะว่าเฮ้ย
อืม
อาชีพแบบเนี้ยมัน มันเป็นอาชีพซึ่งไม่ใช่ใครทุกคนจะทำได้นะ มีความอดทนเราดูแลความปลอดภัยให้กับเขาให้กับลูกเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นเทรนด์ของทั่วโลกอะซึ่ง
อืม ค่ะ
เราได้มอง มองมองโลกในมุมที่บางทีเราอาจจะไม่เคยเห็นมัน
สุดยอดมากค่ะ
นะคะ
แสดงว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะ ความมั่นใจเนี่ยสำหรับปอเปี๊ยะในฐานะเป็นลูกค้าเก่าด้วยนะ อุ๊ย แอบมั่นใจแล้วอยากจะไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ลูกค้าก็มั่นใจได้ถูกไหม อันนี้แอบฟังทราบมาคร่าว ๆ ว่าจริง ๆ แล้วแม้ว่าสวนสยาม หรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือสวนสยาม ก็คือสยาม Amazing Park ถูกต้องไหมคะ ได้ เอ่อแม้ว่าจะปิดไปก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วเครื่องเล่นของพี่ ๆ เนี่ยยังคงทำงานสแตนด์บายรอวันนั้น วันที่เปิดมาสร้างความทรงจำ สร้างประสบการณ์ให้เด็ก ๆ ให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เพราะอะไรคะพี่?
เออจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเล่นเราเนี่ยมันก็คือเอาพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆเครื่องเล่นก็คือเครื่องจักรชนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะคะเพียงแต่ว่ามันทำหน้าที่แตกต่างจากเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้เครื่องเล่นของเราเนี่ยยังมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ
ค่ะ
นะคะก็คือการที่ยังเปิด test run อยู่ตลอดแล้วก็ maintenance อยู่ตลอด
อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาทำงานทุกวันอ่ะพี่เอก็จะได้เห็นรถไฟเหาะตีลังกาของพี่อ่ะมันหมุนทุกวันอยู่เพียงแต่ว่าบรรยากาศมันแตกต่างไปเท่านั้นเองมันไม่มีเสียงกรี๊ดเนาะมันไม่มีเสียงเพลงแต่ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็เฝ้ารอแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าลูกค้าเองก็คิดถึงเราเช่นเดียวกัน
ค่ะ อื
นะคะที่ขออนุญาตเสริมคุณปเปียนิดนึงจากตะกี้นี้ที่บอกว่ามั่นใจในเราเราก็ต้องบอกว่าเราเองก็มั่นใจในลูกค้ามากยิ่งขึ้นเนาะ
มค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือก่อนหน้านี้ วันที่เราถูกปิดครั้งแรกเราเปิดขึ้นมาที่จะบอกว่าเราทำงานยากมากเพราะว่า
อา
เรามีมาตรการที่ต้องทำคุณต้องใส่หน้ากากนะคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้มีลูกค้าจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ไม่เข้าใจ
ค่ะ ใช่
นะคะแล้วก็บอกว่ามันเป็นตัวของเขาอ่ะเขาจะไม่ใส่หน้ากากจะไม่ให้เขาเข้าเชียวหรอเขาซื้อบัตรแล้ว
ค่ะ อา นั่นน่ะสิ
ซึ่งสุดท้ายเราก็เราเราก็ต้องขออนุญาตว่าถ้าคุณไม่สามารถ คงกฎที่ทุกคนเขาปฏิบัติได้เนี่ยเราก็คง ไม่สามารถให้บริการได้เช่นเดียวกันนะคะในวันนั้นนี่ก็เสียใจมากเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งใจมาแล้วพอไม่ได้เข้าหรือมีปัญหากันเนี่ยมันก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ความสุขแต่ถึงวันนี้ที่บอกได้เลยว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะทำตามมาตรการนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ที่ผู้ประกอบการไม่ได้อยู่ที่เจ้าของไม่ได้อยู่ที่พนักงานเท่านั้นอยู่ที่ผู้ใช้บริการที่จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมันมีความปลอดภัยสูงสุดทุกคนได้รับความสุขจริงๆต่อไป
ค่ะ ค่ะ อ้าว ค่ะ
นะคะก็ต้องฝากไว้แบบนี้
โอ้โฮค่ะ เฝ้ารอ เฝ้ารอนะพี่หญิงนะคะ ปอเปี๊ยะเฝ้ารอนะคะ ให้มีวันนั้นเหมือนกันนะคะ ในฐานะที่เราเป็นภาคประชาชนน่ะ สวนสนุกนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ถ้าเราพูดถึงสวนสยามอะ มันคือส่วนหนึ่งของความทรงจำ ส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของเด็ก ๆ เรียกว่าค่อนประเทศเลยนะคะ ที่เติบโตอยู่คู่กันมานะคะ ทีนี้ครั้งนี้เนี่ยเราก็หวังนะว่าแว่วว่าอีก สอง วันเนี่ยจะเปิดประเทศแล้วนะคะ ถ้ามีข่าวดียังไงเราอาจจะได้เจอกันอีกครั้งนะพี่หญิงเนาะนะคะ
ค่ะ
ขอเป็นกำลังใจ
พี่ก็หวังเช่นกันนะคะบอกว่า
<giggles>
พร้อมมากๆต้องรอวันที่จะได้กลับมาให้บริการทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลุ้นด้วยกันนะคะ นี่แหละค่ะ และสำหรับใครนะคะ ถ้าทางสวนสยามหรือปัจจุบันเป็นสยาม Amazing Park เปิดเนี่ย อย่าลืมไปใช้บริการไปกรี๊ดให้เต็มเสียงนะคะ หลังจากที่โหยหามานานนะคะ เพราะว่าพวกเขาทั้งพนักงานแล้วก็ทางด้านของสยาม Amazing Park หรือสวนสยามที่เรารู้จักเนี่ยนะคะ เขาเปิดเครื่องจักรรอเรามาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ตั้งใจนะคะ อยากที่จะรักษาสภาพเครื่องจักร รักษาสภาพเครื่องเล่น ที่เตรียมรอทุกคนเนี่ยว่าหวังว่าวันนั้นถ้าฟันธงว่าเล่นได้เมื่อไหร่ เครื่องเล่นเหล่านั้นล่ะค่ะ ที่จะคอยพาทุกคนไปสู่ความสุขความสนุกอีกครั้งหนึ่ง ปอเปี๊ยะขอบพระคุณมากๆพี่หญิงค่ะที่มาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาแชร์เรื่องราวดีๆกับเรานะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ขอลากันไปนะคะ พร้อมกับท่านี้ค่ะ ขอบคุณพี่หญิงนะคะ ในรายการเพื่อนกันวันติดโควิดค่ะอาชูมาด้วยสองนิ้วสองนิ้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่หญิงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ จริงๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราถึงบอกว่าส่วนของสวนสยามหรือว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ เปลี่ยนชื่อมาเป็นสยาม Amazing Park เนี่ยเขาอยู่คู่กับเด็กๆนะคะ มาหลายโหเรียกว่าเป็นสิบ สิบปีหลายสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็เติบโตมาพร้อมกันในวันนี้แม้ว่าทุกคนจะกระทบกับโควิดนะคะ แต่ขอให้ทางสวนสยามหรือว่าสยาม Amazing Park นั้นเนี่ยเขาได้ไปต่อเหมือนกับที่พวกเราได้ไปต่อทั้งการเปิดประเทศนะคะ รวมไปถึงภาคเศรษฐกิจมันจะได้ขับเคลื่อน มีพนักงานตั้งกี่หลายร้อยชีวิตที่เขารอคอยนะคะ อยากที่จะมีชีวิตดีๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะอ่าทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดคู่มือได้นะคะสำหรับใครที่ตั้งใจนะคะ ชุมชนท้องถิ่นใด ๆ อยากที่จะเปิด Community Isolation นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีค่ะ สิบสอง ขั้นตอนในการจัดตั้ง ซี ไอ หรือว่า Community Isolation เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code คืออะไรเหรอนะคะ เอามือถือขึ้นมา มือถือทุกคนมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว มือถือทุกคนมีแอปพลิเคชันใดๆ อย่างเช่นพวกไลน์อยู่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็สแกนเข้าไปที่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ทุกคนกดเข้าไปในเว็บไซต์ในการดาวน์โหลดของสสสค่ะ นี่ตรงนี้อ่ะมุมขวาเห็นไหมคะ นี่ก็คือ Book of the Month นะคะสำหรับตุลาคมนี้ค่ะ